เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง พ่อดาบสประถมบันเทิงศิลป์ถึงกับไม่ทนเกิดอะไรขึ้นนะคะ ล่าสุดเมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้อง สำหรับทางด้านพ่อดาบสเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงทางด้านบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบนี้พี่น้อง สำหรับนะคะพ่อดาบสเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า หมอลำประถมบันเทิงศิลป์พ่อดาบส แม่อิ๋วและทีมงานขอส่งกำลังใจ หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวันเปิดฤดูกาลในวันที่ 24 กันยายนนี้ พันนะพี่น้อง แล้วกะได้มีการเอารูปเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์ลงนะคะ เอิ้นว่าตอนนี้หลายคนกะพากันแห่ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันรัวๆ พี่น้อง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะคะ เพราะว่าสำหรับในวันนี้วันที่ 24 พี่น้อง 24 กันยายนนะคะ เป็นวันเปิดฤดูกาลของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วกะเป็นช่วงที่เอิ้นว่าพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ในระหว่างนี้สำหรับในวันที่ 24 ในมื้อนี้พี่น้อง กะบ่แน่ใจคือกันนะคะว่า พายุสิเข้าบ่ พายุสิมาบ่ แต่สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือว่าบอสโจเพิ่นปักหลักแล้วค่ะพี่น้อง ว่าสำหรับในวันที่ 24 นี้ ก็จะมีการทำการแสดงก็คือเปิดฤดูกาลนั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักตอนนี้เอิ้นว่าพากัน หลายคนพากันเดินทางฮอดสนามกีฬาบ้านแพงแล้วพี่น้อง ตอนนี้สำหรับแอดมินกะกำลังสิไป กำลังสิออกเดินทางคือกันนะคะ ตอนนี้กะกำลังรอทางด้านพ่อใหญ่คำผานมารับอยู่นะคะ นั่นละค่ะพี่น้อง กะเป็นกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กะขอให้มื้อนี้ปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามพี่น้อง กะครึ้มครึ้มอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ครึ้มคักนะคะ กะฝนตกรินแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่าสำหรับมื้อแลงนี้กะบ่รู้นะคะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่กะขอให้มื้อแลงนี้ปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คนที่บอกว่าสาวน้อยปลอดฝน สาวน้อยปลอดฝน มารอเบิ่งกันค่ะว่า ในฤดูกาลนี้สาวน้อยสิปลอดฝนบ่ ถือว่าเสี่ยงอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอิ้นว่าพยากรณ์อากาศได้มีการออกมาพยากรณ์ไว้นะคะว่าในระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 ก็สิมีพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ซึ่งประมาณ 23 24 ก็สิเป็นช่วงที่เอิ้นว่าเป็นมีปลายๆ มีปลายออก ปลายๆ ออกมานะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง กะถือว่าเสี่ยงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด แต่ว่ากะในขณะนี้กะถือว่าแดดออก แต่กะมีฝนตกแบบตกรินพี่น้องนะคะ คันตกแบบนี้ คันยามมื้อแลงคันตกแบบนี้ สำหรับการแสดงกะทำการแสดงได้ปกติพี่น้อง เพราะว่าก็ถือว่าไม่เป็นอุปสรรคมาก สำหรับ FC แฟนคลับกะสู้กะพร้อมอยู่แล้ว หลายคนอยากสิเดินทางไปส่งกำลังใจให้สำหรับศิลปินพี่น้องนะคะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับทางด้านพ่อดาบสกะถึงกับบ่ทนนะคะ ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ได้มีการยกเลิกไปหลายงานแล้วก่อนหน้านี้ เพราะว่าพายุเข้า ก็เลยบ่สามารถทำการแสดงได้ ก็เลยได้มีการยกเลิกไปหลายงานแล้วพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะคะ กับหมอลำต่อหมอลำมากๆ เลยวันเถาะนะคะ คันแบบตกมาแฮงๆ คันลมมา เอิ้นว่าได้รับผลกระทบเต็มๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับทางด้านหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ก็ได้มีการยกเลิกงานไป คันจำบ่ผิดพี่น้องก็น่าจะประมาณสองงานแล้วพี่น้องนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้ บ่ว่าสิเป็นหมอลำนะคะ คณะไหนก็ตามพี่น้องที่กำลังสิมีการเปิดฤดูกาลในเร็วๆ นี้นะคะ หรือว่าสิเป็นช่วงต่อไปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่ เอิ้นว่าขอให้ปลอดฝนทุกหม่องนะคะ เพราะว่าก็เอิ้นว่าได้เห็นข่าวพี่น้อง ก่อนหน้านี้ได้เห็นข่าวตั้งแต่โดนแล้วล่ะนะคะ ได้เห็นข่าวว่าพายุเข้าเฮ็ดให้แบบเวทีพังยับเยินนะคะ กะรู้สึกว่าเหมือนแบบทางคณะหมอลำเพิ่นก็ตั้งใจอยากสิทำการแสดงจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะนี่ล่ะเป็นจั่งใด มาพ้อกับลม มาพ้อกับพายุ ข้าวของก็เสียหายเบิดพี่น้อง ก็ต้องได้มีการยกเลิกกันไป ถือว่าได้รับผลกระทบเต็มๆ ไม่ว่าจะอาชีพไหนพี่น้องก็มีอุปสรรคเบิดซุอาชีพนะคะ อย่างหมอลำกะนี่ล่ะ เป็นอาชีพที่ต้องทำการแสดงกลางแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่กะเอิ้นว่าเป็นปัญหาหลักๆ เลยวันเถาะนะคะ แต่ว่าสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ตามที่เฮาได้ติดตามมาเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนเอิ้นว่าสาวน้อยปลอดฝน มารอเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ในสำหรับมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะคะ สำหรับผู้ใดที่ว่าเดินทางไปฮอดหน้างานแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้ ตอนนี้เตรียมโตแล้วนะคะพี่น้อง ตอนนี้พายกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ กะเตรียมพ้อกันได้เลยนะคะ สำหรับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับเหล่าบรรดายูทูบเบอร์พี่น้องได้เห็นหลายช่องเพิ่นได้มีการเข้ามาฝากช่องในช่องแอดมินอยู่ บางคนกะเป็น JO1 JO2 นะคะ เพิ่นเพิ่งเฮ็ดยูทูบใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นกำลังใจให้สำหรับสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สำหรับแอดมินกะเป็นช่องน้อยๆ นะคะ เป็นช่องน้อยๆ กะค่อยๆ เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อแลงนี้มารอเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ สำหรับในขณะนี้พี่น้อง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ กะ บ่ทันได้เห็นนะคะ บ่ทันได้เห็นทางด้านพ่อเอกออกมาเคลื่อนไหวอีหยังนะคะ ว่าฮอดไสแล้ว อยู่ไสตอนนี้นะคะ ก็บ่แน่ใจพี่น้อง แต่ว่าสำหรับก่อนหน้านี้พี่น้อง ตามที่เฮาได้รู้นะคะ ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องกะบ่สำบายนะคะ บ่สำบายในเรื่องของการใช้เสียง น้องก็ได้มีการไปหาหมอแล้วล่ะค่ะพี่น้อง หลายๆ คนก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะคะ ว่าในวันนี้นะคะ น้องจะร้องไหวไหมนะคะ น้องสิเป็นจั่งใดนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง จะไม่ทำให้ FC แฟนคลับผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับก่อนหน้านี้หลายคนก็พากันเป็นห่วงนะคะ ว่าน้องสิแบบร้องได้บ่ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องก็ได้มีการกินยาแล้วก็พักผ่อนแล้วล่ะนะคะ ก็มารอเบิ่งกันสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับมื้อนี้สิได้มาลัยไปจักบาทนะคะ ก็ขอให้มื้อนี้ปลอดฝน การแสดงขอให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ คันปลอดฝนอีกนี่ก็เป็นตางึดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นตางึดอีหยังอีกนะคะ เป็นตางึดนำบอสโจ เพราะว่าบอสโจเพิ่นก็สิมักไปไหว้ขอพรประจำ เป็นประจำทุกปีนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็หลายๆ คนนะคะ ก็พากันอวยพรนะคะ ขอให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงปลอดฝน กะเชื่อว่าอีหยังสิเกิดก็ต้องเกิดละในมื้อนี้นะคะ คันฝนตกนี่ก็พุ้นละพี่น้อง เฮ็ดให้เป็นบุญบั้งไฟไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็แฮ่งสิม่วนตั๊วนะคะ กะคันหาบ่ตกก็แฮ่งสิดีกว่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะสำหรับในมื้อนี้ผู้ใดเดินทางไปฮอดแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะ ว่ากันว่าสิมีรถแห่พี่น้อง มีรถแห่ น่าจะแห่ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมง คิดว่าเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบเต็มวงนะคะ อุ๋งอิ๋งก็บ่แน่ใจนะคะว่าน้องสิมาฮอดงานยามใดนะคะ แล้วสำหรับ FC แฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักหลายท่านหลายคนกะนี่แหละค่ะพี่น้อง กะเป็นกำลังใจให้สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มื้อนี้ทำการแสดงเสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ โอเคมา สวัสดีค่ะ